สวัสดีครับ กับบ่าวเป้ ชาแนลครับ มื้อนี้มาหากินของสูงครับมื้อนี้ บ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยังนี่ครับ กำลังมาหากินของสูง
สูงมากเลยอะ
แต่ละมื้อบ่มีหยัง หาแต่แนวกินครับพี่น้อง เพิบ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 
เอามาเรา
ยื่นออกมาจาก
เดี๋ยวมาพี้เลย อยู่พี้เลย นี่ครับ โอ้ คักตะนาย หากินยากคักเด้อนี่ สิบอกอยู่นี่ เอาแก้วในถุงไผ่มาดู
ลุงผ่าน
โอ้ ถุงคู่ใจเจ้านี่ไหม คักเดี๋ยววะ มีหยังนี่ โอ้ย
ยื่นออกไปใส่เดี๋ยวนี้
เออ เนยดีมาเลย เนยดีมาเลย
โอ้ย เกี่ยว
เห็นหม่องยืนอยู่
นี่ คักตะนาย
เกี่ยวกับเกี่ยวผงเหรอ ใส่เลยนะ
ครับ
เอากินฮอดเปียกได้ดีเลย
กินเปียกนะมัน
มันเป็นยาบ่
รสมันสิส้มๆ เราเจอกับฝาดๆหน่อยนึง มันสิรสชาติมันสิเข้ากัน ถ้าเฮากินแต่ในมันหลาย มันสิเป็นส้มๆ มันสิบ่แซ่บ
เขาเอิ้นหมากอีหยังครับ
หมากผีพวนครับ แต่ว่าทางไทยนี่บ่รู้เขาเอิ้นอีหยัง แต่ว่าแถวบ้านนี่เขาเอิ้นหมากผีพวน แต่ตอนนี้นี่หากินยาก หากินยากอีหลี เพราะมันสูงคักอีหลี ไปต่อเดียวพุ่น สูงคักอีหลี หากินยากอีหลี
เห็นบ่ครับ พูนแดงๆ แดงๆ อยู่พุ่น
เอาไปเยี่ยมแม่สาวนะครับ
โอ้ แดงๆ นี่แม่นเบิดนี่ครับ
บ่งแล้วตัว
แม่นกระรอกมากินนี่สูง คือแดงๆ เหี่ยเต็มเลยวะ เด้
แมงบ่งล่ะ อันมันมีเขี้ยน่ะ
แมงบ่ง แมงบ่งจริง
ๆ แม่นบ่
แม่น
มันสิเซายามใดมื้ออื่น
เอ้ย มันสิสั่นขนใส่ล่ะ
ป๊าดนะ
ตอนมันเป็นที่แรกอะแสบบ่
เฮาไปกองขาย เฮาสิแก่วะ กองขายสิบ่ได้ดีกว่า
กองขาย
กองขายนี่
มาแล้วครับ นำกันแซ่บๆ
แม่น เหลือจังแก่มามื้อละเที่ยวก็เอา
มันต้องมีผู้ไปรับอยู่แล้วดิ
ปัญหานั่น เฮาก็ไปกองกองบ่ มีหน้าที่กองกับนับกับขายเอาเงิน คันมันเหลือยังมื้อแลงยังใส่มาสิแหม
เหลือก็ใส่มามื้อละเที่ยว
มันง่ายกว่าเฮาสิไปแก่ไปเมียแหม
แก่เที่ยว
แม่น คันแก่เฮาเมียคือว่า
เออ
ว่าคืออยู่เด้
เอาซั่น
นับกวางให้เขาเจ้าไปรับ
แต่ว่าถ้าได้คุยได้เสียงเต่าเจ้าบ่กล้าเอาไปดอก
นับขายก็ได้ เอาแก่มาเบื่อ
ซ่อมหมดหมื่นกว่าบาทหมดเลยเนี่ย อันใดบ่ดีเปลี่ยนออก เปลี่ยนออกให้หมดแหม
เบิ่งเอาเด้อ
คนบ่
หยัง
บ่แล้ว
มันเศร้าแล้ว
ห้ามเลี้ยงมัน
มันกิน
คุณได้ขายไว้กว่ากัน
เนาะ ข้าวเดียวไปหมดคอก
อาเอะ
ไป
สม สม สม
มีผู้ขาย